สวัสดีอีกเที่ยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เอาใกล้มือ มือใกล้วะเวหน้าที่และเวลา รัฐบาลไทยจะแตกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ใจจดใจจอผู้ใดก็ได้เอา ยิ้มไว้เด้อค่ะพี่น้องยิ้มคือแม่ครัวนี่ยิ้มไว้ <laughs> เอา กราบขอประทานโทษเด้อค่ะพี่น้อง อ่าแม่ครัว เว้าผิดประการใด กับพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เฮาเพราะว่าแม่ครัวก็เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบางเที่ยบางครั้งอาจจะเว้าผิดหรือว่า อ่าเว้าบ่ถูกกะขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอบคุณที่ เอฟ ซี เข้ามาติดตามแม่ครัวแล้วก็ขอบคุณอ่าคุณพ่อคุณแม่ ที่เขามาเบิ่งแม่ครัวเที่ยวกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เรียง อ่า กดคอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะคุยกันเนาะค่ะปรึกษากันว่า ตัวนั่นสิมาแห้งตัวนี้สิมาแห้งให้แม่ครัว คิดผู้เดียวแม่ครัวคิดบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ต้องมีหมู่คิดหมู่ทำปรึกษากันหลายๆคนเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าหลายคนเป็นเพื่อนคิดเพิ่นว่า เอาใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาแล้วใกล้เวลาเข้ามาแล้ว ที่เฮาสิ อ่า รัฐบาลไทยจะแตกเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะแม่ครัวขออนุญาตไปใส่บาตรจะข้าวกันเด้อ เอาค่ะ ไปทำบุญกลับมา สาธุกุศลผลบุญมื้อนี้ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ให้เลขแม่ครัวเข้าเด้อที่แม่ครัวใส่บาตรอธิษฐานจิตให้พี่น้องแล้ว ให้เลขอยู่ช่องแม่ครัวเข้าเด้อให้ พี่น้อง เอฟ ซี ของแม่ครัวเฮงๆปังๆถือสุขูสุคน ครูบาอาจารย์ แม่ครัวขออนุญาตอนุโมทนาบุญ ให้กับ เอฟ ซี แม่ครัวได้ถือเลขสุขูสุคนเด้อค่ะพี่น้องมือนี้ให้มีเงินมีทอง ไหลเข้ากระเป๋ารวยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <laughs> เอาอีกอันนึง แม่ครัวขอขอบบุญขอบคุณ อาจารย์ผู้ส่งตัวเลขแนวทางหรือว่าเซียนหรือว่าสำนักใดก็ตาม ที่ส่งเข้ามาใน อ่า อ่าในช่องของแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณ ถ้าว่าสิ่งใดที่แม่ครัวเว้าไปผิดพลาดประการใด หรือว่าของอาจารย์ใดก็ตามที่ได้ลงหรือบ่ได้ลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ครัวเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้ออาจารย์แม่ครัวขอ อ่า ประทานโทษเด้อค่ะที่เว้าหานักเทียแม่ครัวอาจจะเว้าผิดหานักครัวอันหานักเทียแม่ครัวอาจจะเว้าถูกอยู่ดอกเพราะว่าแม่ครัวก็เกิดใหม่ไงรุ่นหานักเทียก็เว้าผิดอาจจะ หูเท่าบ่ถึงการกะขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาบานนี้มาคุยกันเรื่อง สายด่วนพี่น้อง สายด่วนนี่บางคนได้มาแต่ตัวเลขเด้อค่ะ บาง บางสายนี่ได้มาแต่ตัววิ่งตัวแล่นหลักสิบหลักหน่วยหรือว่าบนล่างย่ำพันจับคู่ บานนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นมาจับคู่เป็นบางสาย เนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นบางสายเพิ่นมาจับคู่ให้เฮาคือจังสายด่วนชัยนาทเพิ่นเด่นบนมาตัวเดียวเพิ่นยังบ่จับคู่รอบนี้เพิ่นว่าสิจับคู่ให้เด้อค่ะ พี่น้องรอเบิ่งว่าสายด่วนชัยนาทจะจับคู่ให้เราปังไหม สาธุให้เข้าเด้อพี่น้อง <laughs> เอาครูบาอาจารย์สาธุแม่ครัวขออนุญาต มื้อนี้แม่ครัวก็สิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายๆอยู่ดอกเด้อค่ะพี่น้อง อืม แม่ครัวขออนุญาตซื้อในเด้อค่ะครูบาอาจารย์มื้อนี้ก็ได้ พ่อได้เอ่อเฮได้ปังนำพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย <laughs> เอาเฮาเว้าโดนไล่ไปเบิ่งสายด่วนชัยนาทเพิ่นสิจับคู่ให้เฮาตัวใดจักคู่หรือว่าคู่เดียวหรือว่าสองคู่ไปเบิ่งนำกันหามื้อนี้สิมีเฮมีเฮแน่แน่นอนค่ะมื้อนี้ไปเบิ่งนำกันค่ะ อ่ะค่ะ เอาแม่ครัวขอแจ้งข่าวจักหน่อย สำหรับหลวงปู่ทวดแม่ครัวไปส่งให้มื้อวันจันทร์แล้วเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องผู้ใดอัน เอฟ ซี ผู้ใดสั่งจองเข้ามาทางแม่ครัวแม่ครัวไปส่งให้แล้วค่ะพี่น้อง อ่ะอีกสองสามมื้อคือสิถึงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดไม่บ่เฮงบ่ปัง หาเงินบ่คืนบ่รื่นบ่ไหลบ่คล่องบ่แคล่วเดินทางไปไสมีอุปสรรค พระศรีวลีกับหลวงปู่ทวด พี่น้องมีค่ะโชคอ่ามี เอฟ ซี อ่าอยู่ทางเมืองจันทน์เด้อค่ะ อ่าแม่ครัวทรงหลวงปู่ทวดกับพระศรีวลีไปให้ เฮงปังมาตลอดกับแม่ครัวเปิดดวงให้เพิ่นว่าโอ้ยแม่ครัวตั้งแต่แม่ครัวเปิดดวงให้บ่ทันได้หลุดจักเที่ย บ่เข้าน้อยกับเข้าลาวบ่เข้าลาวกับเข้าไทยอยู่จังสันเพิ่นว่า อ่ะดีใจนำเมื่อคืนเพิ่นก็ได้ลาวหลายเพิ่นว่าเพิ่นได้ลาวหลายเมื่อคืนนี้ เพิ่นก็ส่งมาให้แม่ครัวลงอ่าทางกลุ่มอ่ากลุ่มแม่ครัวก็ลงให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่าตัวเลขเป็นอ่า บางตัวที่แม่ครัวบ่อาจจะลงในช่องใดจังซี่แม่ครัวก็เอาไปลงในกลุ่มอาจจะเห็นอยู่ในกลุ่มเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่าผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มก็ทักไลน์เข้ามาได้เด้อค่ะโทรเข้ามาหาแม่ครัวได้หรือว่าทักไลน์เข้ามาเบอร์ทักไลน์เข้ากลุ่มก็ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปดนั่นคือเบอร์ทักไลน์เข้ากลุ่มเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบอร์ทักไลน์เข้ากลุ่ม แล้วก็ ผู้ใดจะโทรมาเปิดดวงกับปู่กะ โทรเข้ามาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดสิเดินทางเข้ามาหาปู่กะโทรเข้ามาหาแม่ครัวซะก่อนเด้อเพราะว่าปู่เพิ่นบ่อยู่ที่เดิมแล้วเพิ่นย้ายออกจากวัดคอนสวรรค์เฮาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นไปตั้งสำนักสงฆ์อยู่อีกที่หนึ่งถ้าผู้ใดจะเดินทางเข้ามากะโทรเข้ามาหาแม่ครัวซะก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ มาบัดนี้มาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของ สายด่วนชัยนาท เพิ่นเด่นบน มาตัวเดียวเพิ่นยังบ่จับคู่เพิ่นเด่นหนึ่งมา บานี้เพิ่นว่าแม่ครัว จับคู่ให้พี่น้องแน่ สายบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายบน ไผมีหลักสิบหลักหน่วยไว้ในใจแล้ว เพิ่นจับคู่ให้แค่คู่เดียว เพิ่นจับให้แค่คู่เดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อสิเป็นตัวใด เอา ถือใจพี่น้องบ่ คือมาเข้ากับเลขไผบัดเนี่ย เข้ากันหลายๆหม่องเข้ากันหลายๆคน เข้ากันหลายๆที ประมูลหลุดล่างให้เจ็ดมากก็บ่รู้ว่าจะเข้าบนหรือเข้าล่างเด้อพี่น้องเด้อ ประมูลหลุดล่างน่ะไม่รู้จะเข้าบนหรือเข้าล่างเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดล่างมาอยู่แต่ว่า เข้าบน งวดที่ผ่านมากกะศูนย์เข้าบนเด้อค่ะ เข้าเทิงบนเทิงล่าง เข้าเทิงบนเทิงล่างงวดที่ผ่านมา แต่ว่ารอบนี้เจ็ด บ่รู้ว่าจะเข้าบนหรือเข้าล่างให้แม่ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายด่วนชัยนาท เด่นบน บนตัวเดียว หนึ่ง เป็นได้ที่หน่วยสิบ จับคู่เพิ่นหัวกะมาจับให้โค้งสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โค้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อโค้งท้ายสุดสุดท้าย ที่สายด่วนชัยนาท เอามาลงให้อันนี้เป็นเพิ่นจับคู่ให้เป็น คลิปแรกนะคะพี่น้อง ตัวก้อนน่ะอันคลิปก้อนน่ะเพิ่นกะวิ่งตัวเดียว คลิปนี้เพิ่นจับคู่ให้ เจ็ดหนึ่งเม็ดเดียว อ่ะพี่น้องพิจารณาค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ มือนี่มือโชคดีมือหมาน ให้พี่น้องยิ้มรับทุกสถานการณ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเฮาร่ำรวยเงินทองเดินทางไปไสไกลๆก็ให้มีแต่ความโชคดีความ อ่า เฮงความปังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่า เรา คิดดีทำดี อีหยังกะมาแบบดีๆ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องสำหรับสายด่วนชัยนาทโค้งสุดท้าย เพิ่นเด่นบนมาให้แล้วเป็นได้ที่หน่วยสิบ แต่ว่างวดนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นจับให้ เจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวเอาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวขอให้พี่น้องโชคดีมีเงินเต็มกระเป๋า มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ